วันนี้นะครับเป็นการขยายผลจากมิติที่มากกว่า AEC มากกว่าอาเซียน หลายคนอาจจะพอทราบมาแล้วนะครับว่าตอนนี้มีความเคลื่อนไหวในแง่ของการพูดคุยในกรอบที่กว้างมากขึ้นอาเซียน plus plus FTA เป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากท่านอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศท่านศรีรัตน์ รัชตปานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
AEC plus plus FTA สาระสำคัญที่ได้จากเวทีเองรวมถึงประเด็นที่ท่านอธิบดีอยากจะสื่อสารให้ประชาชนได้เข้าใจเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรในแง่ของมิติ AEC และ AEC plus plus ครับ
จริงๆแล้วต้องขอบอกว่าเราเน้นน้ำหนักเรื่องของอาเซียน โดยมุ่งอยู่ที่การสร้างประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเป็นสำคัญนะคะทำให้เกิดความตื่นตัวมากขึ้นตอนนี้
ครับ ครับ
แต่ว่า อีก เขาเรียกว่าที่คู่ขนานกันจริงๆแล้วเนี่ยเวทีอาเซียนเองก็มีการทำงาน
ต้องก้าวล้ำไปอีกหนึ่งแล้วฮะ ครับ
นะคะมากขึ้นความร่วมมือมากขึ้นเรื่อยๆกับประเทศที่เป็นพันธมิตรของอาเซียน
ครับ
พันธมิตรที่ใกล้ตัวที่สุดคือประเทศที่ทำความตกลงเขตการค้าเสรีกับอาเซียนซึ่งมีอยู่ทั้งหมด6ประเทศ
ครับ
5ฉบับความตกลงนะคะ
อืม
6ประเทศก็คงจะทราบกันดีว่าก็คือจีน ญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะคะแล้วก็
อ่า
ออสเตรเลียนิวซีแลนด์และอินเดีย
ครับ
ประเทศเหล่านี้มีความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจกับไทยกับอาเซียนอยู่แล้วโดยผ่านทางความตกลงที่เราเรียกว่าเป็นความตกลงเขตการค้าเสรีสร้างพันธมิตรกันนะคะ
ครับ
ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าจะมีการเพิ่มระดับของความร่วมมือให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นให้ลึกขึ้นนะคะก็คล้ายๆกับที่เราจับมือกันใน10ระหว่าง10ประเทศอาเซียน
ครับ
ตอนนี้ก็ต้องมองควบนะคะว่าเราทำงานร่วมกันเนี่ยไม่ใช่แค่10แต่เป็น10บวก6ประเทศ
ครับ
แล้วก็ในส่วนที่เป็น6ประเทศบวก10เนี่ยก็มีการเขาเรียกว่าเร่งสปีดความเร็วในการทำงาน
อืม
เพราะว่า มันมีความเปลี่ยนแปลงในเศรษฐกิจการค้าโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เป็นที่คาดการณ์กันว่า เศรษฐกิจโลกเนี่ยอาจจะซบเซาลงหดตัวลงนะคะ เพราะปัญหาในบางภูมิภาคอย่างเช่นในยุโรปหรือในอเมริกาเอง ตรงนี้เนี่ยเอเชียนะคะก็ยังเติบโตต่ออย่างต่อเนื่องมีพลังที่สำคัญคือจีนกับอินเดีย
ครับ
รวมทั้งเกาหลีใต้นะคะรวมส่วนญี่ปุ่นก็กำลังจะต้องเขาเรียกว่าพัฒนาให้เร็วนะคะเพราะฉะนั้นเอเชียก็เป็นเขาเรียกว่าภูมิภาคที่
ครับ
มีเขาเรียกว่าความ เคลื่อนไหวความการพัฒนาตัวเองสูงความเติบโตสูงตรงนี้เราอยู่ตรงกลางเราก็ย่อมที่จะ เขาเรียกว่าผูกสัมพันธ์กันนะคะเพื่อที่จะได้รับประโยชน์ร่วมกันรวมทั้งการผูกสัมพันธ์กันก็เป็นพลังอำนาจในการต่อรองในการที่จะสร้างเกราะกำบังนะคะถ้าเกิด เขาเรียกว่าเหตุภัยวิกฤตอะไรต่างๆทางเศรษฐกิจที่แน่นอนเราก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องได้รับผลกระทบแต่ว่าทำยังไงจึงจะให้กระทบน้อยนะคะก็ต้องร่วมมือกัน
ครับ ภารกิจที่เรากำลังคุยอยู่ที่เรากำลังเจรจากำลังทำอะไรต่างๆอยู่เนี่ยมันเพื่อทำให้ไทยเองได้มีอำนาจคงอำนาจในการเป็น คนที่มีสิทธิ์ในการต่อรองมีเสียงมีอะไรมากขึ้นซึ่งงานต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมครับ
ก็จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่อาจจะเข้าใจยาก
ครับ
นะคะเพราะมันมีความซับซ้อนของเรื่อง
ครับ
แล้วก็ นั่นคือสิ่งที่เราเองจะต้อง พยายามที่จะสื่อสารให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ
ครับ ท่านทำอยู่ผมกลัวคนยังไม่ได้เห็นภาพตรงนี้ว่านี่กรมเจรจากำลังทำอยู่นะเขากำลังทำอะไรอยู่
ก็เราก็คือเรื่องของอาเซียน plus plus FTA เนี่ยยังไม่เกิดนะคะแต่มีแนวโน้มว่าจะเกิด
ครับ อืม
ในอีกสักปี2ปีข้างหน้า
ครับ
ก็คือว่าอาเซียนเนี่ยร่วมกับประเทศพันธมิตร6ประเทศเนี่ยอาจจะตัดสินใจนะคะที่จะประกาศเปิดเจรจาทำความตกลงที่เป็นฉบับก็เรียกว่า
เป็นเขตเศรษฐกิจขนาด
ฉบับยักษ์
อืมฮะ
<laughs> ก็คือสิ่งที่มีอยู่แล้วความตกลงที่มีอยู่แล้วของอาเซียนบวก1กับ
ครับ
6ประเทศเนี่ยเรามาผูกกันเป็น1ฉบับ
อืม
เพื่อทำให้เป็นตลาดที่เขาเรียกว่าเชื่อมโยงกันให้ใกล้ชิดมากขึ้นนะคะคงไม่ใช่จะเป็นความใกล้ชิดในระดับของอาเซียนเองหรือ AEC อย่างที่ได้เรียนว่าเอเชียก็เป็นศูนย์กลางของอาจจะเป็นศูนย์กลางของโลกนะคะแต่ว่า
อืม โลกใหม่ ฮะ
ตรงนี้เนี่ยก็คือแรงขับเคลื่อนแต่เราจะพูด อย่างเดียวไม่ได้ว่า เราต้องมองตัวเองเป็นหลักของโลกว่าเอเชียเป็นใหญ่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่นะคะภูมิภาคนี้ต้องเป็นภูมิภาคที่ยังต้องเปิด
อืม อืม อืม
เพราะว่า การที่เราเชื่อมโยงกันภายในนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะไปปิดประตูกั้นคนอื่นนะคะเพราะเราต้องอยู่ร่วมกันในโลกนี้นะคะความเชื่อมโยงสร้าง
ครับ อื ม
networking เรื่องของ supply chain ต่างๆเนี่ย ถ้าเราสามารถที่จะเขาเรียกว่าผนึก กำลังกันนะคะ มันก็จะทำให้การทำงานการทำมาค้าขายระหว่างกันเนี่ย มันสะดวกคล่องตัวยิ่งขึ้น ได้รับผลประโยชน์ร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำกันในเอเชียเนี่ย หลักก็คือว่าไม่ใช่เพื่อไปปิดกั้นคนอื่น
ครับ
แต่ว่าต้องการที่จะทำให้เขาเรียกว่า
เป็นปึกแผ่นได้ไหมฮะ
ความมีพลังนะคะแล้วก็สามารถที่จะ
ครับ
เชื่อมโยงต่อออกไปซึ่งเราก็เชื่อมอยู่แล้วการทำมาค้าขายไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเอเชียนะคะเอเชียก็ค้ากับทั้งโลก
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำอย่างไรที่เราจะสามารถอธิบายให้แก่ ภาคเอกชนนะคะซึ่งเขาควรจะได้รับผลประโยชน์ รวมทั้งภาคส่วนอื่นๆภาคเกษตร
ครับ
ภาคธุรกิจ การท่องเที่ยวนะคะโลจิสติกอะไรต่างๆ
เราได้ข้อมูลเรื่องอาเซียนหรือว่า AEC แล้วก็มีเป้าหมายเป็นเชิงตัวเลขที่หลายคนจะต้องตื่นตัวและเข้าใจก็คือ 2015 แต่วันนี้ท่าน ขยายความในแง่ของ plus plus FTA ประชาชนเองถ้าเขาสนใจในเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยมิติไหนที่ท่านคิดว่าควรจะต้องสนใจแล้วก็มิติไหนที่เขาสามารถที่จะไปหาความรู้เพิ่มเติมได้บ้างครับเกี่ยวกับกรอบที่มันใหญ่ขึ้นตรงนี้ครับ
ในแง่ของ สิ่งที่ภาครัฐทำนะคะทั้งระหว่าง 10 ประเทศที่เรากำลังสร้าง AEC กับสิ่งที่เรากำลังทำร่วมกับทางพันธมิตรนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ย มันมีอยู่หลายส่วนที่ ผู้ที่ใช้ประโยชน์เนี่ยหรือผู้ที่อาจจะได้รับผลกระทบเนี่ย อาจจะหลากหลายนะคะมีทั้งในแง่ที่เป็นสินค้า มีทั้งในแง่ที่เป็นธุรกิจบริการซึ่งมีหลายสาขามากแล้วก็ในด้านของการลงทุนด้านการลงทุนเราก็ต้องไม่ลืมว่าสิ่งที่เราทำนั้นเนี่ย ก็ เป็นประโยชน์แก่คนนอก กลุ่มของเราด้วยนะคะ คือนักลงทุนต่างชาติที่เราก็ยังอยากที่จะให้เขาเข้ามาลงทุนในบ้านเราแต่คงต้องดูว่ายุทธศาสตร์ที่เราจะพยายามที่จะดึงการลงทุนเข้าประเทศนั้นเนี่ย มันควรจะมีการพัฒนาทบทวนอย่างไรนะคะเพื่อที่จะตอบโจทย์ของประเทศไทยให้ประชาชนคนไทยได้รับประโยชน์ด้วยตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราเองต้องมองหลายๆส่วนบวกกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นรายบริษัทก็ต้องมองว่า ทำอะไรอยู่
ครับ
จะค้ากับใครนะคะสินค้าเป็นอย่างไรสู้เขาได้แค่ไหน อาจจะต้องเริ่มจากว่าในตลาดประเทศไทยนั้นเนี่ย สินค้านี้เป็นที่ยอมรับโดยจากผู้บริโภคมากน้อยแค่ไหน
ครับ
แล้วก็คิดต่อไปว่าถ้ายังไม่เคยทำการค้ากับต่างประเทศ น่าที่จะลองดูว่าเริ่มจากอาเซียนก่อนได้ไหมเพราะอยู่ใกล้ประเทศไทยที่สุดนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ย ดิฉันเองก็เชื่อว่าทางภาคเอกชนนะคะผู้ประกอบธุรกิจนั้นเนี่ยท่านก็มีความ มุ่งมั่นอยู่แล้วที่จะทำให้ธุรกิจของท่านนั้นประสบความสำเร็จก็ย่อมที่จะพยายามที่จะ เรียนรู้นะคะแล้วก็หาลู่ทางที่จะทำให้ธุรกิจนั้นเนี่ยเดินหน้าต่อไปแล้วก็ สามารถ ขยายนะคะพัฒนาได้ดีได้เร็วด้วยก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเองต้องทั้งให้ความรู้ความเข้าใจแล้วก็ไม่ใช่ว่ารอให้ ภาคเอกชนเดินมาหาเราเราก็ต้องเดินไปหาแล้วก็จริงๆแล้วเรื่องของการทำงานของกระทรวงพาณิชย์โดยกรมเจรจาเนี่ยเรื่องการเจรจาการค้าระหว่างประเทศต่างๆมันคือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำงานร่วมกันนะคะเป็นประเทศไทย
ครับ ครับ
นะคะไม่ใช่ว่าเราจะสามารถทำได้โดยลำพัง
ครับ
เราต้องการการทำงานร่วมบูรณาการแล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกันเป็นไปในทิศเดียวกันค่ะ
ครับวันนี้ขอบพระคุณท่านอธิบดีเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามเจรจาอัปเดตครับ